อ่ะตอนนี้ฝนกำลังตกช่วยกัน เก็บข้าวที่ตากครับ ลูกหลานมาช่วยกันเก็บข้าวที่ตากด้วย
ใกล้แล้วใกล้แล้วกระสอบข้าวหมดหรือยังสอบบักหลายหนึ่ง สอบบักหลายไหนนั่น คนมันมาได้อีกถ้าไม่เร็วนะไม่เสร็จนะ
กลับบ้านได้บ่ล่ะบัดนี้
ผมบอก
เอาหมูไว้ไว้ในบ้านเลย
ตกอยู่ไอ้สร้างลูกก่อนดิกลับก็ได้ไปนอนที่
ช่วยแทนช่วยลูก
ที่นอนก็หาเอา
รวมแรง หักค่าแรงไอ้ผมไปแล้วสี่ร้อย
โอ้
อ่ะลูกหลาน
มัน
น้องขอกน้องเคยฮะ
ข้าวมันแข็งหมด
ครับ
พากันเก็บเขาเก็บน้ำ
โอ้ แข็งงานนอนแข็งที่สุดละ
แม่น
ลมพัดลมผ้ามา
เพิ่นเฮ็ดนะผมบอกว่าให้เฮ็ดน้ำผมเพิ่น
เครื่องฝนสิตก
เพิ่นเพิ่นบ่มา
เก็บเขานี้ฝนก่อน
อ๋อเราไปท่าในเฮ็ดจังได๋ไอ้ตัวโดนหักแบบมันมันเกี่ยวมันโต เพราะว่า
เดี๋ยว
อ๋อเราเพิ่งมา
เอารถมา เอารถตามาแต่ว่าเพิ่นต้องไปเฮ็ดงานเอารถตาไป
อืมเข้าใจแล้วตอนแรก
คนถ่องกะเฮ็ด
ขับรถกระบะไปกับไปขับจนแบบเด่นคาดคาดกับเบิด ขับรถเก๋งไปกับเบิด
อ้าวกระดาษ
เฮ็ดเด่นบ่
เอาเอาเอาได้เลยเอาเอา
นี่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  กระสอบขาด
สอบขาดเอาตัวไหนอ่ะ
ครับเอา
เหี่ยวบ่
มันไม่มีกระสอบแล้วอ่ะ
นี่นี่นี่ทั้งหมด
เอาไปยกไปนู่นยกไปนู่น
เอาหมูหน้าอะไร
เผื่อมันร่วงเออ
ถ้ากระสอบอะไรตรงนั้นอ่ะ
ยกไป ไปจับกระสอบปากไว้เออกันข้าวรั่ว
แล้วกระสอบมาอีกกระสอบสองกระสอบนวด
มามา
มันจะเสร็จแล้วทำไม่เสร็จ
เลย
เสร็จแล้วเสร็จเลย ของแกผู้หูเรื่องเออเกี่ยวกัน
เดี๋ยวนะครับพวก
เยี่ยมเต็มกับเยี่ยม
เต็ม ไป
อุ้ยอุ้ยแม่แม่
เอาอีกนิดนึง
อุ้ยแม่หนูอยากจับอ่ะ
เอาวิ่งมา
แม่หนูขอจับหน่อยได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยดูแม่มันดิแม่
แม่เป็นห่วงนะลูกไปไปไปจับไปน้องดีอยู่ไปจับไป
อุ้ยหนูกลัวมันชนหนูอ่ะ
เออน้องดีอยู่ไปจับไปจับเออไปจับ
ขอจับหน่อยนะ
อ่ะ ไปจับก่อนชนก็ชนนะห้องดีก่อน เออ
เอาพ่อพ่อพ่อ
ไม่เอาแล้วจับนิดเดียวพอ
ใช่แล้วใช่แล้วโอ้ดีใจดีใจเย้
ดีใจอะไรได้ค้อนใหม่มาเลย
เอาตัวนั้นชนไหมอ่ะ
นี่ได้ไหมเลยเออ เต็ม
เขาไม่รู้ว่าไทยกับบ่บ่เป็น
โอ้วันนี้พนักงานเยอะก็เลยเสร็จไวปกติมันเสร็จช้านะเพราะว่ามีแค่สองคน
ไกลผมมาเห็น
มึงเนี่ย
ปีนี้พวกหนูมาทำนาพ่อสูดินี่
ไปล้างใจ
พ่อทองดีมีนาไม่มีใครทำหนูทำเอาขายเอาเงินตัวเองก็ได้ มาหวานทิ้งไว้ก็ใส่ที่ไว้ที่ควายเลี้ยงลูกเองก็ได้ เขาดี ใครลูกเคยไปเฮ็ดหน้าดีเขาจะได้มีเงินใช้
อืม ไก่เขาเฮ็ดย่ำเกี่ยวเขายังเกี่ยวเอา
เออเขาเฮ็ดเขาเกี่ยว
เออ ยังไง
วู้ คือบอกค่ะแต่เขายิง
ตัว การงอก
ย่ำเฮ็ดเออเขาเฮ็ด
หาเขาดี
ย่ำเกี่ยวยังเกี่ยวเอาจังแม่กับเขาไป
เนี่ยเดี๋ยวทองดีก็มีเหลนนั่นน่ะ แล้วลูกหลานเนี่ย ทองดีก็มีหลานแล้วก็มีเหลน
นี่คือไอ้วุ้บเลยคน
เสร็จแล้ว เมลอนก็ช่วยทำงานนะเนี่ยเมลอนช่วยกินหญ้า
รอว่ามุ้งไว้นู่นไว้จะใกล้ไว้จิต
อ่ะเสร็จแล้วครับทุกคน
แล้วเที่ยว
มีฝนฮะก็ยังฝนที่ตกเลยร่ม
มันเขียนไปว่าสามสิบเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวสู้ก็ตก
อากาศ
ถ้าตกก็
แต่มันลอยหนีแล้ว
ถ้าตกก็ไม่เกินสามสามนาที ตกไปปล่อย
เอานี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดครับทุกคน
วันหนึ่งก็เห็นไปประมาณสามชั่วโมง
เข้าแห้งแล้วเข้าแห้งแล้ว
ห้าร้อยห้าร้อยก็ตกอยู่ประมาณห้าห้าถึงชั่วโมง
เนียนเนียนเลย ทำไมมันไม่ชนนะทองดีอ่ะ
ตัวเธอกับตัวแม่ตัวนี้ตัวออกไปนี่
เรียบร้อยแล้วขอบคุณครับขอบคุณทุกทุกคนที่มาช่วยพ่อใหญ่รื้อนะวันนี้เอาเก็บเอาถ้วยไปลูกนะ
เทิร์กปะ
เก็บเข้าไปลูก
ไป
ควายมองหน้าเธอด้วยความโกรธ
ตกแล้ว
จริงๆของแท้
อ้าวลงมาเลยเม็ดฝนก็ได้ ไปไปไปเก็บผักแยงไป
เก็บเก็บไปเร็ว
ฝนมาแล้ว
โอ้ขอบคุณพระเจ้า ที่แบบว่ามันตกตอนที่เราเก็บ
ไปเข้าบ้านที่แห้วบ้านดิฝนตกอ่ะ
ว่าไม่หล่อนขาลาเธอมันยางเอาไปเลย
มาไม่นั่นมา
มาโอ้โหมันเดินไม่ได้อ่ะ
มาไม่นั่นมาเดินมา
ฮะ
มาหลบฝนเร็ว
ฝนตกหนักอุ้ยตัวแพ้
จอบเลย
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ